ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะ เป็นการ์ด Wi-Fi นะครับผมของ TP-Link นะครับผมรุ่นนะครับ Archer นะครับ TX50E นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นระบบแบบ 2 เสานะครับ มีบลูทูธในตัวด้วยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามา unboxing กันดูว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะครับ แล้วก็การใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเกริ่นนิดนึงนะครับ คือที่ผมซื้อตัวนี้มาเนี่ย เพราะว่าเนื่องจากว่าผมมีคอมที่เป็น PC นะ ซึ่ง PC เขาก็มี Wi-Fi กับ Bluetooth อยู่แล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยอยู่ๆเมื่อวันก่อนเนี่ย มันใช้งานไม่ได้ครับ คือพยายามทำทุกอย่างแล้ว ลง driver ใหม่ ลง Windows ใหม่นะครับผม เซต BIOS flash BIOS ใหม่อะไรทำทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่หายครับ น่าจะเป็นที่ฮาร์ดแวร์นะครับ น่าจะเป็น ตัว Wi-Fi กับ Bluetooth ที่โมดูลที่มันเป็นโมดูลเดียวกันใน onboard เนี่ยมันมีปัญหานะครับ ก็เลยตัดสินใจไม่อยากเปลี่ยนเมนบอร์ดไม่อยากเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ ก็เลยซื้อเป็นตัวการ์ด Wi-Fi ตัวนี้มาใส่แทนนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดู รอบๆกล่องก่อนนะครับ อันนี้บริเวณหน้ากล่อง นะครับผม นะครับ นี่ด้านข้างเนาะ นะครับ อันนี้ด้านหลังเนาะเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็น Wi-Fi 6 แล้วนะครับ ซึ่งเดิมของผมใช้อยู่ไม่ใช่ 6 นะ น่าจะเป็นประมาณWi-Fi 4 Wi-Fi 5 ได้นะครับ เป็น AC อยู่เลย อันนี้เป็น AX แล้วนะครับ AX 3000 นะครับ ก็จะไวมากนะครับผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ เผื่อว่าพี่ๆท่านไหนที่เจอปัญหาเหมือนผมนะ ที่ต้องมาซื้อ การ์ดตัวนี้ไปใส่หรือว่าซื้อเมนบอร์ดที่มันไม่มี Wi-Fi กับ Bluetooth มาในเครื่องนะครับ ก็สามารถซื้อตัวนี้ไปใส่ได้นะครับผม ราคานะครับผมซื้อมาประมาณ 1,500 นะ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูนะ ประมาณนี้นะครับ 1,500 ครับ ก็เดี๋ยวเราแกะกันมาดูนะครับว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะครับ คือตอนแรกผมก็เลือกอยู่นะ มันจะมี 2 รุ่นที่ผมเลือกก็คือเป็นTX 55E นะครับ 55E เนี่ยมันเหมือนจะเป็นรุ่นใหม่กว่านะ แต่ทีเนี้ยคือถามที่ร้านแล้วต่างถามถึงความต่างนะครับ เขาบอกว่ารุ่นนั้นอะ sink ตัวเนี้ยมันจะเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็น sink อลูมิเนียม คือผมมองว่า เจ้าตัวเนี้ยระบายความร้อนได้ดีกว่านะ ราคาตัวเนี้ยเป็นเลขที่น้อยกว่ารหัสรุ่นน้อยกว่าด้วยนะ แต่แพงกว่านะครับผมนะครับ แพงกว่ากันประมาณ 200 ตัวนั้นอยู่ประมาณ 1,350 ประมาณเนี้ยนะครับผม ตัวนี้อยู่ประมาณ 1,550 นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมก็เลยเลือกเป็นตัวนี้มา เพราะว่าเนื่องจากว่าใช้หนักนะครับ ผมเปิดทั้งวันนะครับ ก็ให้ความสำคัญกับความร้อนเป็นหลักนะครับ ก็เลยเลือกเป็นรุ่นนี้มาแทนนะครับผม ก็จะมีเปิดมาแล้วก็จะเจอคู่มือนะครับหนึ่งฉบับเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าใช้ยังไงอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เนาะ นะครับ โอเคต่อมานะครับ จะเป็นเสาอากาศเสาอากาศเขาจะมีให้2อันนะ เป็นลักษณะแบบกลมๆนะ อย่างเงี้ย เป็นกลมๆนะ แล้วก็สามารถงอได้นะครับ มีให้2อันนะครับ แบบนี้เนาะ2อันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวการ์ดนะเนี่ยครับ แล้วก็มีสายนะครับ อันนี้เป็นสายของเขานะ นี่สายของเขานะครับ แล้วก็มีการ์ด นะครับ อันนี้จะเป็นตัวข้างหน้านะ สามารถเปลี่ยนเป็นช่องเล็กได้นะครับ มีช่องเล็กกับช่องใหญ่นะครับ ให้เราสามารถสับเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็มี CD ด้วย ตายแล้วคอมไม่มี driver <laughs> คอมไม่มี CD-ROM แล้วนะครับเขามี CD ให้ด้วยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปโหลดเอาในเว็บนะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการติดตั้งนะเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นสายที่เอาไว้ต่อเพื่อจะเอาไว้ใช้งานบลูทูธนะเนี่ยครับ เป็นแบบนี้เนาะ นะครับปลั๊กแบบนี้ ก็เอาไปจิ้มที่เมนบอร์ดได้เลยนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมแบบนี้เนาะโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวการ์ดเรานะครับ เป็นพระเอกของเรา ตัวการ์ดตัวเล็กนะ ตัวไม่ใหญ่ นะตัวไม่ใหญ่นะครับ ฝ่ามือนะครับประมาณฝ่ามือได้นะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีเสียบเสาให้2อันนะครับผม sink เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมมาเลยนะครับ เวลาเราจับอย่าไปจับตรงทองแดงนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นคาร์บอนนะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊กเอาไว้เสียบเข้ากับเมนบอร์ดนะ เป็นบลูทูธนะครับ เป็นบลูทูธ 5.2 แล้วนะครับ ตัวใหม่แล้ว แต่ที่กล่องยังเขียน 5.0 อยู่เลยนะครับ เนี่ย นะครับ AX3000 Wi-Fi 6 Bluetooth 5.2 PCIe นะครับ ตัวนี้จะใช้พอร์ต PCIe นะ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เวลาติดตั้งหรือว่าวิธีการติดตั้งนะครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปยกคอมมานะครับ แล้วเดี๋ยวจะเปิดเคสมาให้ดูว่าทำยังไงนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ถอดออกมาแล้วนะ คือเปิดฝาออกมานะครับ ถอดสายอะไรออกให้เรียบร้อย แล้วก็ถอดสายปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับ ช่องที่เราใช้ทำการติดตั้งนะครับ มันจะเป็นช่อง PCIe นะครับ PCIe จะเป็นลักษณะแบบอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ช่องตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ อันนี้คือ PCIe นะ จะมีหลายอันนะครับ มีตรงนี้อันนึงนะ แล้วก็มีเนี่ยครับ ตรงนี้อีกอันนึง แต่ผมจะเลือกใช้ช่องนี้นะครับ ช่องนี้เราจะมาเสียบตัวการ์ดที่บริเวณช่องนี้นะ เราต้องทำการเปิดช่องนี้นะครับ ออกนะ แล้วก็เอาการ์ดที่เราซื้อมาใส่เข้าไปตรงนี้นะครับผม นะครับ ทีนี้นะครับ มันจะมีอีกสายหนึ่งนะครับ ที่เป็นสายไฟอันเนี้ย ถ้าเราไม่ต่อสายเส้นนี้มันก็ใช้งานได้แต่ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้นะครับต้องเอาไปต่อกับที่เมนบอร์ดที่เป็น pin ของ USB นะครับ ตัวนี้นะครับ pin อยู่ตรงไหนนะครับ จะอยู่ตรงนี้ อันนี้แล้วแต่เมนบอร์ดนะ ก็ไปเปิดคู่มือดูก็ได้ แต่ของผมมันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ นะครับ บริเวณไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะหมุนให้ดูนะเนี่ยครับ มันจะมี pin เล็กๆอยู่ นะครับ มันแล้วแต่เมนบอร์ดนะ เราก็เอาไปเสียบนะครับ เนี่ย มันจะอยู่ตรงบริเวณช่องมันจะอยู่บริเวณตรงเนี้ย ช่องของเมนบอร์ดแต่ละอันมันจะไม่เหมือนกันนะ แต่ของผมมันอยู่บริเวณตรงนี้นะ เนี่ยปลั๊กอันเนี้ยนะครับ สีดำๆเนี่ย เราก็ไปเสียบแทนนะครับผม แค่นั้นเองนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดน็อตนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาการ์ดใส่นะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการต่อสายเส้นนี้เข้าไปก่อนนะครับ ต่อไปรอ ที่บอร์ดก่อน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยไปต่อเข้าการ์ดนะ โอเค อันนี้ผมถอดออกมาก่อนนะครับ มันเกะกะนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ เข้าไปที่เมนบอร์ดตรงจุดที่ เขาเป็นพอร์ต USB นะครับแล้วก็ต่อเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ทิ้งสายไว้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยว เอาการ์ดจอมาใส่นะครับเหมือนเดิมนะใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับนี่เรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวเรามาใส่การ์ดWi-Fi กันนะครับผม อ่ะครับจากนั้นนะครับเราก็เตรียมตัวการ์ด TP-Link นะที่เราซื้อมานะครับที่เราจะมาใส่นะครับผมนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ถอด หรือว่ากดตัวเหล็กนะครับที่เป็นช่องเสียบนะครับ ออกนะเนี่ยปลดออกมาก่อนนะครับ อันนี้คือของผมเนี่ยมันเป็นช่องแบบไขน็อตนะไขเสร็จมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะมีช่องโหว่นะครับแบบนี้นะตรงนี้เนี่ยนะครับที่เป็นช่องโหว่อยู่นะครับเนี่ยตรงนี้นะ แล้วก็เอาการ์ดเรานะครับเสียบเข้าไปนะครับพยายามอย่าไปจับตรง เนื้อทองแดงตรงนี้นะ เนี่ยครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับแบบนี้นะ มันจะพอดีเลยนะครับ เนี่ยมันจะพอดีร่องเลยเห็นไหมฮะ มันจะพอดีร่องเลยนะ อ่ะนะครับอันนี้ก็ เสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยครับจะสังเกตว่ามันลงซ็อกเก็ตพอดีเลยเห็นไหมฮะซ็อกเก็ตตรงนี้ลงพอดีเลยนะ ครับผม แล้วก็ตรงหัวน็อตตรงนี้นะครับเนี่ยเวลาเราใส่อะครับเราต้องกดแผ่นลงไปก่อนนะเพราะถ้าเกิดเรากดแผ่นปุ๊บเนี่ยแล้วตัวเนี้ยน็อตตัวแผ่นที่ยึดกับโครงเคสเนี่ยมันหุบเข้ามานะให้เราดัดเหล็กออกไปนะครับเพื่อไม่งั้นอ่ะเวลาที่เราไขน็อตถ้าเราไม่ดัดนะถ้าเราไขปุ๊บตรงเนี้ยเดี๋ยวการ์ดมันจะโก่งขึ้นมานะครับกลายเป็นว่ามันจะหลุดจากช่อง PCIe อันนี้นะครับผมนะครับก็แต่งให้เรียบร้อยก่อนนะค่อยไขน็อตแบบนี้แล้วก็เอาสายนะครับเส้นนี้นะเสียบเข้าไปที่ตัวด้านท้ายการ์ดนะครับผมก็เป็นอันเสร็จครับ นะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะสายที่เราต่อจากข้างล่างตรงนี้นะเนี่ยมันก็จะลอดขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะครับ มาเข้าที่ท้ายการ์ดแล้วก็อาการนี่เสียบไปแล้วนะตรงนี้เห็นไหมเห็นซ็อกเก็ตไหมเดี๋ยวผมซูมให้ นะครับเสียบเข้าไปที่ซ็อกเก็ตเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยซ็อกเก็ตตรงนี้นะ ก็เรียบร้อยแล้วอันนี้ในส่วนของในเคสเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราก็เอาเสาอากาศนะครับมาใส่ ตรงนี้นะเนี่ยใส่ข้างหลังตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับใส่แบบนี้เลยนะครับใส่เข้าไปเลยก็ได้นะครับหมุนเข้าไป2อันนะครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าจอคอมนะครับไปดูซิว่าตอนที่เราเปิดแล้วเนี่ยมันจะใช้งานได้เลยหรือเปล่านะครับผมนะครับโอเคของผมเนี่ยเป็น Windows 10 นะลืมบอกไปนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าจอคอมครับ ครับเราตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าจอคอมนะก็คือหลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็บูตคอมขึ้นมานะครับอันนี้คือผมยังไม่ได้ลง driver ใดๆนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะว่า ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยเขาเจอการ์ดไหมนะครับผมเนี่ยครับตรงนี้นะ อันนี้ไม่ใช่นะอย่าไปดูนะ <laughs> อันนี้ปิดไปไม่ใช่นะครับตัวนี้ Adapter Network โอเค Bluetooth มาแล้วนะครับผมแล้วก็เห็นไหม Intel R Wi-Fi 6E มาแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่า Wi-Fi จะขึ้นไหมนะครับผมปิดตรงนี้ไปก่อน กดที่ลูกโลกนะครับ โอเค ตอนนี้ Wi-Fi มาแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นึง เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อ Wi-Fi แล้วมาลอง test speed กันดูนะครับผม ครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง test speed กันดูนะ เมื่อสักครู่นี้ผมต่อ Wi-Fi ไปแล้วนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ต่อ Wi-Fi แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะใช้เว็บ Speed Test นะครับผม adslthailand.com นะ อันนี้นะ เว็บนี้นะครับผมกด start นะครับผม แพ็กเกจที่ผมใช้ก็คือเป็น 500/500 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า speed จะได้เท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้อัปโหลดผ่านนะครับ 500 นะ เกินด้วยนะครับผม นะ เกินด้วยนะครับ ไม่ต่ำกว่า 500 เลยนะ นิ่งมากเลยนะครับ มีหลุดไปนิดนึงนะครับ โอเค ต่อมาเป็นอัปโหลดนะครับ เดี๋ยวลองดูซิอัปโหลดเท่าไหร่ อัปโหลดนะครับ ก็ต้อง 500 เหมือนกันนะ เพราะว่าสเปคผมเท่านั้นนะ ดูซิ อัปโหลดได้ก็น้อยกว่านิดนึงเนาะ ประมาณ 380 370เดี๋ยวผมจะ test ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ ผลออกมาแล้วนะครับ ก็คืออัปโหลดผมได้ 537 นะ โทษทีนะครับ ผลออกมาแล้วนะครับ ก็คือดาวน์โหลดนะ จะได้ 537 ส่วนอัปโหลดเนี่ยได้ 392 ก็ตีละ 400 นะครับ ping ได้เท่ากับ 7 นะ เดี๋ยวผมจะลองครั้งที่ 2 นะครับ test นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดได้เท่าเดิมนะ ไม่ตกเลยนะครับผม ตกไปนิดนึงนะ 490 ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในส่วนของดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวมาดูอัปโหลดกันนะครับ นะครับ อัปโหลดได้ประมาณ 400 นะ ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ 2 ครั้งนะครับ ผลก็ใกล้เคียงกันนะ ก็คือว่าดาวน์โหลดเนี่ยผมได้ประมาณ 539 นะ อัปโหลดนะได้ประมาณ 419 นะครับ ก็ตีละ400 แล้วกันนะครับ ping ได้ประมาณ 6.7 หรือว่า 7 ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เร็วทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่เร็วแบบนี้นะ ประมาณ 300 400 เองนะครับผม ในส่วนของดาวน์โหลดนะ อัปโหลดก็ได้ประมาณ 300 นิดๆนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปลองในส่วนของบลูทูธนะครับ การ์ดตัวนี้มีบลูทูธด้วยนะ เดี๋ยวมาลอง search ดูซิ บลูทูธจะเจอไหม โอเคนะครับตอนนี้นี่บลูทูธนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง search device ดูนะครับ ลำโพงที่ผมใช้เป็นบลูทูธนะ โอเค ตอนนี้บลูทูธใช้งานได้แล้วนะครับ เนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ กด connect เลยนะครับ รอสักครู่ โอเค ใช้งานได้แล้วนะครับ มันจะมาเด้งอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะ โอเคก็ถือว่า ประกอบเสร็จใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็เน็ตค่อนข้างที่จะเร็วทีเดียวนะครับผมนะครับ ก็ลองดูนะวิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็อาจจะต้องเสียบสายเพิ่มเส้นหนึ่งที่ตัวบอร์ดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ความเร็วนี่ใช้ได้เลยนะ เป็น Wi-Fi 6 ก็ถือว่าเร็วมากนะครับผมนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่แบบกำลังเล็งๆ หรือว่าดูรุ่นนี้อยู่นะ ไอ้เจ้าตัวนี้มันจะมี 2 รุ่นนะ ดูดีๆนะครับ มันจะมี Archer TX 550E กับ TX 550E นะ ถ้า 550 เนี่ย มันจะถูกกว่านิดนึงนะครับ ตัวซิงก็จะเป็นพลาสติกนะครับผมนะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับผม แต่ตัวนี้ผมเลือกเป็น TX 50E นะ ก็เอาเป็นอลูมิเนียมไปเลยนะครับ จะได้ระบายความร้อนดีหน่อยนะครับผม โอเคนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ปุ้ง